สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางกัญญารัตน์มะลงรัตน์ค่ะ อายุ 48 ปีค่ะ พี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะ 3 ค่ะ หมอก็นัดให้มาผ่าวันที่ 9 มกราคม 59 ค่ะ แล้วก็คือทำการรักษาคีโมฉายแสง พอดี ฮอร์โมนเราหายหมด หมอก็เลยสั่งให้อีก 4 รอบเป็น 8 รอบค่ะ แล้วก็มาต่อฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรีอีก 30 แสง จบแสงวันที่ 26 กันยา 59 ค่ะ แล้วก็หมอก็นัดตรวจทุก 3 เดือน 3 เดือนแรกก็ไม่เจออะไร แล้วก็มา 6 เดือน 6 เดือนไม่เจอ มาปีหนึ่งไม่เจอ มาเจอปีที่ 2 ค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลือง แล้วก็ลำไส้กระดูก แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็ 12 โรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะ พี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป.6 คนโตก็จะขึ้นม.4 ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะก็ไม่เหมือนแม่นะ เราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะอดทนเอาตอนนั้นพี่ทำงานเป็น QA ก็ไปลางาน โรงงานไม่ให้พี่ลา บอกว่าให้ลาออกเลยพี่ก็ตัดสินใจลาออก แล้วเราก็มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่2 เดือนนะเพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้วพี่หมดทุกอย่างมอไซค์5 คันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทอง10 บาทหรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสน2 แสนทีนี้พี่ก็เลยบอกหมอว่าขอปรึกษาลูกชายก่อนก็มาปรึกษาลูกชายแต่ณตอนนั้นก็คือเราโทรศัพท์ผิด จะกดไปหาอาแต่เรากดมาเจอพี่ชยามรแก้วทองในเพจเขาเป็นคนยะลาพี่ก็ตามเขามาเพราะว่าพี่กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลงตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆพี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลยแต่พี่ก็ทนเพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่เลยตัดสินใจกินลูกก็ทำงานก็เบิกเถ้าแก่มั่งยืมเพื่อนมั่งอะไรเงี้ย ก็ได้ดีจนทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็น12โรคก็ดีขึ้นทุกอย่างแต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกินอาหารการกินเราต้อง ปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่ว่าเคยทำงานแล้วไม่เคยมีน้ำลงท้องเลยคือห่วงงาน แต่ไม่ห่วงชีวิตตัวเองก็ตอนนี้ก็มากินวันละ4 ลิตรก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ ก็ขอขอบคุณบริษัทแฮปปี้หรือว่าพี่ชยามรแก้วทองและสายงานและก็น้องๆในออฟฟิศทุกๆคนที่ให้ความรู้และให้ความสะดวกสบายแก่เรา ก็ขอขอบคุณค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ดีแต่กำลังใจคุณไม่มีก็สูญเปล่าค่ะ